อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ kaling กับรายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวผู้รักษาประตูนั่นก็คือ Dida ครับโกตัว bug ตัวใหม่ที่หลายคนเขามาบอกผมเลยนะแบบว่าพี่ตัวนี้แหละตัว bug พี่ต้องเปิดนะครับแต่ว่าผมน่าจะรอเปิดวันพฤหัสแล้วกันรอดูแพ็คพฤหัสก่อนอันนี้ก่อนอื่นก่อนใดขอขอบคุณเจ้าของ ID มากนะครับน้องโอมที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะแล้วก็ให้เปิดแพ็คนะครับก็ โดย Dida นะจะเป็นโกที่เข้ามาใน playstyle attacking goalkeeper หรือว่าโกที่ออกไปตัดเกมตัดบอลนั่นเองนะครับผมนะก็คือโก offensive awareness ก็คือ playstyle เดียวกันนะทุกคนบางคนเห็นแบบพี่ทำไม playstyle มันไม่เหมือนกัน playstyle มันอันเดียวกันนะครับผมนะมันแค่คนละภาษาเนาะนะครับผม โดย นะครับ boost ที่ผมแนะนำใส่ของ Dida ผมจะแนะนำใส่เป็น boost saving หรือว่า goalkeeper คือแบบ2อันอะใส่อันไหนก็ได้ขอแค่สุ่มได้อันนี้ก็เพิ่งสุ่มได้นะครับสำหรับ saving นะครับก็แนะนำสุดๆคือ saving แล้วกันลองมาก็จะเป็น goalkeeper นะครับแล้วก็ แนวทางการอัพผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Dida สามารถอัพตามก็ได้นะ2 0 11 11 8นะครับเพราะว่าลดค่าจำเนาะเพราะว่าเจ้าตัวก็สูงอยู่นะสูงตั้ง195เซนติเมตรอายุ30นะครับร่างนี้เล่นกับสโมสร AC มิลานครับเล่นในทีมชาติบราซิลครับผมนะ โดยจะมาใน playstyle attacking goalkeeper อย่างที่บอกไปครับ overall ก่อน boost 98 boost แล้ว105นะจะมีค่าพลังนะครับบอลสั้นบอลยาว51ทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็มีค่าพลัง goalkeeper อยู่ที่97นะครับผม GK Awareness นะครับ97นะครับจับบอล91ปัดบอล94ค่าพลัง reflex อยู่ที่97ในการยืนตำแหน่งอยู่ที่97เหมือนกันนะครับผมสำหรับแนวทางการอัพแบบนี้นะ speed อยู่ที่61ครับ speed ต้นอยู่ที่55นะครับ Kicking Power 72 Jump 85ครับความแข็งแกร่ง73นะครับผมแล้วก็ใช้2เท้าได้ medium นะเจ้าตัวจะมากับ skill ประมาณนี้แล้วก็มา skill แบบพิเศษ skill พิเศษเนี่ยที่เป็น GK Director หรือว่าไอตัว skill ที่แบบคอยสั่งกองหลังนะครับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแพมนะครับ skill บ่นกองหลังอะไรประมาณนี้นะ skill พิเศษนะครับช่วยให้กองหลังแบบยืนถูกที่ถูกเวลาหรือว่าเล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะครับนะสำหรับ GK นี้นะเหมือน GK buff เพื่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าแสดงผลจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็น skill ทิปนะครับก็ภาพรวมผมว่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Dida กันก่อนเลยครับว่า จะเหนียวหรือตรงเป็นตุงหรือว่าจะบินเป็นกบเอ้ยบินเป็นยุงกระโดดเป็นกบไปชมกันเลยครับผ มมาเริ่มการรีวิว Dida ช็อตแรกคอร์สเข้ามาอุ้ยหลังเคลียร์ผ้าช็อตนี้แล้ว Dida โอ้โห จอครับโอ้โหดูภาพช้า ฝั่งตรงข้ามถึงกับอึ้งครับ Dida เซฟไว้ได้ไงครับป้องกันการเสียประตูแล้วฟอร์บิลี่สองไกลนี่ครับ Dida เซฟครับเรียบร้อยครับโอ้โหมาอีกลูกจอเหมือนกันเซฟเหมือนกันครับ Dida โอ้โหก็จะผ่านมือพี่แกไปได้ลูกนี้เอ็ดการ์เดวิดซัดไปชนเสาแต่ว่ามา Dida ใช้ไหล่เซฟครับและลูกนี้โดนคอร์สเข้ามาล้ำหน้าแต่ว่า Dida ยังเซฟนะถึงจะเป็นลูกล้ำหน้าแต่ดูปฏิกิริยา Dida ทุกคนโอ้โห ยังควักออกไปได้นะครับ เฮอร์เนสบุกมาแล้วไหลมาเอโต้แล้วเอโต้ตามน้ำมาเลย Dida ยังเซฟครับโอ้โห บอกเลยว่าเป็นโกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะใครที่แบบไม่มีโกเหนียวๆที่ใช้งานอ่ะผมว่าสามารถเปิดตามล่า Dida มาได้เลยนะครับนี่แต่จังหวะโดนมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะเซฟได้100ลูกเลยนะครับยิง100ลูกเซฟ100ลูกเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเจอฝั่งตรงข้ามที่ เน้นๆการจบสกอร์หรือว่ายิงจบสกอร์คมๆนะครับหรือว่านิ่งๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะโดนอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูแต่ภาพรวมผมว่าใช้ได้เลยครับดีกว่าโอลิเวอร์คานล่างแจกนะครับนี่ออกมาตัดเกมออกมาตัดบอลแบบนี้ดีด้วยนะครับสำหรับ Dida กับ play style ที่เหมาะกับ patch นี้มากๆนะยิ่งใครที่แบบเจอยกหลังแบบ ยกบอลข้ามหัวแบบจนมาถึงแบบโกอะไรอย่างเงี้ย Dida ตอบโจทย์มากออกมาตัดเกมออกมาตัดบอลดีจะจัดเลยครับสำหรับโกตัวนี้นะส่วนตัวผมว่าใครที่มีปีเตอร์เช็คปีเตอร์ชไมเคิลหรือว่าบุฟฟอนอยู่อาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าแต่ถ้าใครเปิดได้แล้วก็อยากให้ลองเปิดใจลองเอามาใช้งานดูนะครับสำหรับ Dida ร่าง epic ร่างใหม่นี้นะครับเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาหน่อยครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดให้ Dida ร่างใหม่กันหน่อยครับว่าผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Dida ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะใครที่แบบว่าไม่มีโกดีๆใช้เหมือนน้องเนี่ยน้องโอมเนี่ยไม่มีโกใช้นะครับใช้เป็นโกแจกฟรีอยู่ก็เปิดตามล่ามาใช้งานได้เลยนะครับใครที่แบบไม่มีปีเตอร์เช็คปีเตอร์ชไมเคิลนะครับไม่มีบุฟฟอนเนี่ยผมว่าตามล่าได้เลยนะหรือว่าใครใช้เป็นโกโชว์ไทม์อยู่อยากมีโก epic เข้าไปใช้งานเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับปฏิกิริยาถือว่าดีครับการยืนตำแหน่งนะครับข้อเสียของเจ้าตัวนะสำหรับผมก็คือบางช็อตนะครับในการเซฟจะชอบปัดไปให้ฝั่งตรงข้ามได้ซ้ำนะครับใช้คำว่าบางช็อตนะข้อดีของเจ้าตัวคือออกมาตัดเกมตัดบอลหรือว่าปิดมุมอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีเลยครับสำหรับ Dida นะครับจังหวะการปงปันการปัดนะครับรับลูกถือว่าทำได้ดีเลยครับตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 แล้วกันหลังจากเล่นมาประมาณ 13 เกมได้นะถือว่าผ่านเลยนะสำหรับ Dida ร่างนี้นะใครที่แบบว่ายังไม่ลองใช้หรือว่าอยากจะลองก็ลองไปเปิดดูอย่าลืมไปจัดทองจากจูนมิโกะเพื่อมาเปิดตามล่ากันด้วยแล้วกันนะครับก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเพื่อนๆใช้งานแล้วต้องเป็นตุงหรือเหนียวหรือเปล่าส่วนตัวนี่คือพาน้องเขาขึ้นD1เลยนะสำหรับ Dida ตัวนี้คือน้องเขาเอามาให้แรงด้วยผมเอามาเล่นตั้งแต่แต้มประมาณ 1,600อ่ะตอนนี้ก็คือขึ้น D1 แล้วนะผมขึ้น D1 ให้น้องเขาก็ใช้โกตัวนี้เลยนะครับเฝ้าเสา เสียประตูไปประมาณ 2-3 ประตูมั้งนะครับหลังจากที่เล่นมานะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามยิงแบบคมๆก็คือแบบเอียงยิงหรือว่าปั่นเบาๆแบบเขาเรียกว่าอะไรวะใช้มุมที่แบบ รับยากอ่ะต่อให้เป็น GK ตัวไหนก็รับได้ยากมากๆอะไรประมาณนั้นมากกว่านะภาพรวมคือใช้งานได้เลยนะครับสำหรับทางด้าน Dida ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Dida ร่างใหม่เพื่อนๆที่ลองใช้งานแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม